ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆ ที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ามาดูวิธีการตำส้มตำไทยนะครับผม
ตำไทยครับตำไทย
มีอะไรบ้างหลักๆ
แล้วก็มี
พริกแดง
พริกแดง
กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็มะนาว
มะนาว
แล้วก็ถั่วลิสงอ่าอันนี้คืออะไรเอ่ยนี่นี่
ถั่ว นั่นคือน้ำ
มะขาม
น้ำมะขามน้ำมะขามกับ
ปลาร้า
น้ำตาล
อ๋อน้ำมะขามกับน้ำตาลนี่ผสมรวมเลยครับนี่เคล็ดลับง่ายๆ
น้ำตาล กับน้ำตาล
เอาละครับทีนี้ก็ใส่เส้นไปหน่อยนึง แล้วก็
ครับ
ตำพริกกระเทียมเข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่บีบมะนาวก่อนเลย แล้วตามด้วยเคล็ดลับนี้
อันนี้คือเป็นซอสนะครับ ซอสส้มตำ
ซอสสำหรับทำทำส้มตำ
ทำได้ทุกอย่างยำ
อ่าสำเรียกว่าเป็นสูตรน้ำสลัด โอเคฮะ นี่ครับทำง่ายๆ
พี่เบียร์
เส้นครับพร้อม นี่ครับ ใส่ถั่วลิสงเข้าไปพอประมาณ
อันนี้เป็นตำถั่วแหลกเขาสั่งตำถั่วถั่วแหลก
อ่า อ่าตำตำพอแหลก
อะไรนะตา
เอ๊ะเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์มาจากไหน <laughs> เอฟเฟกต์ใหญ่ๆมาจากไหน
เริ่มเริ่มไหม้แล้วนะเจอนะ
อะ ต่อไปครับก็ผงนัว
ต่อไปก็เริ่มเครื่องปรุงแล้วครับ มี
ชูรสหรือเปล่า
รอบแรกทำไมมัน perfect ทำไม
นี่ใส่นิดนึง
คือยังไง
ที่จริงประมาณหนึ่ง
รถไฟ
เอ่อประมาณสองช้อนชาเลยเนาะประมาณนั้นนี่ตำไทยนะครับผม ตามด้วยน้ำเปล่าและน้ำปลา
ประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วก็น้ำ
ต่อไป
ซอส
น้ำซอสของเรานี่ เน้นๆเลยเนี่ย ไม่ใส่ไม่ได้แล้ว เอาไปยำเอาไปทำส้มตำได้เด็ดแน่นอนสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนครับ
อ่า สูตรของเขาลงตัวแล้ว มีน้ำตาลผสมกับ
น้ำตาล
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
นะเนี่ยครับสูตรสำเร็จ
แล้วก็ โซดา
อ๋อ ใส่โซดาด้วย
ใช่
นี่ฮะสามสูตรเอ่อสามอย่างรวมกันตรงนี้ โซดา น้ำมะขามแล้วก็น้ำตาล อ่าตำไทยครับ อ่าแล้วก็จะลองชิมดูก่อนนะ
ชิม
ส้มตำไทยก็จะมีเปรี้ยวนำนิดหน่อย แล้วก็มีหวานนิดหน่อย แล้วก็ขาดไม่ได้ก็เป็นมะเขือเทศครับนี่ครับสูตรตำไทยก็อย่างนี้เลยครับมะเขือเทศก็ขาดไม่ได้มะนาวขาดไม่ได้
มันจะจืดนิดหนึ่งครับ
เปรี้ยวนิด เปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะส้มตำไทย
ได้แล้ว ต่อไปก็
เสร็จก็จะนำเส้น อะนำเส้นนะ
ประมาณนี้นะครับ อันนี้เครื่องปรุงกับตัวนี้ก็คือประมาณนี้
อะหนึ่งหยิบมือครับผม หนึ่งหยิบมือหนึ่งหยิบมือครับผม คือแบบไม่ต้องชิมอะครับเพราะเราชิมไปแล้วครับใครได้สูตรนี้ไปรับรองว่าเปิดร้านได้เลยนะการันตี เรียบร้อยครับผมอันนี้ถือว่าเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ตักพร้อมเสิร์ฟครับผม หนุ่มเสื้อดำเสิร์ฟหน่อยเร็ว
แป้งมันลงไปแล้ว
อืม โอเคครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ อ่า โชว์นิดนึงครับผม ครับผมสำเร็จเสร็จสิ้นครับตำไทยครับ สูตรเปิดร้านขายเองได้ ขอขอบคุณเชฟจำรัดครับผม โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า อ้าวยังครับ โรยด้วยสุดท้ายเลย ถั่วลิสงนะครับ นี่นี่ครับสีสันน่าอร่อยมาก เดี๋ยวแป๊บนึง.